อีกไม่กี่อาทิตย์แล้วการแข่งขันโอลิมปิกเกมจะเริ่มต้นขึ้นนะครับคำถามแรกถามน้องเมย์ว่าในการเตรียมตัวที่ช่วงที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างแล้วก็ทีมโค้ชมีแบบฝึกอย่างไรเพื่อให้นักกีฬาไม่เบื่อเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่มีทัวร์นาเมนต์แข่งขันเลยครับน้องเมย์ครับ
ค่ะก็จริงๆนะช่วงนี้ก็อย่างที่บอกค่ะมันเป็นช่วงโค้งสุดท้ายของการที่เราจะได้เตรียมตัวที่จะไปแข่งขันกีฬาโอลิมปิกค่ะแต่ว่า ก็มีหลายๆอย่างอาจจะไม่ได้เตรียมความพร้อมไม่ได้เขาเรียกว่าไงอะเหมือนแบบเตรียมความพร้อมในเรื่องของระบบการแข่งขันไม่ว่าบางทีเราอาจจะห่างหายจากการแข่งขันไปสักระยะหนึ่งแต่ว่า มันก็ยังทำให้เราได้พัฒนาตัวเองหรือว่าแก้จุด อ่อนของเราอะค่ะซึ่งเมย์ก็พยายามที่จะ cover ในเรื่องจุดอ่อนของตัวเองให้มากที่สุดค่ะก็สุดท้ายแล้วจริงๆมันก็ต้องอยู่ณวันแข่งขันว่าเราจะทำได้มากน้อยขนาดไหนค่ะแต่ว่าเรื่องของเกมคู่แข่งหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้แต่มาย้อนดูคลิปที่เราเจอทั้งแพ้ทั้งชนะอย่างเงี้ยค่ะว่า ตรงไหนคือจุดเด่นและก็จุดด้อยของเราแล้วก็ทั้งคู่แข่งค่ะ
เมย์วางเป้าหมายในโอลิมปิกเกมครั้งที่3ของตัวเองไว้ยังไงบ้างวางเป้าหมายยังไงแล้วก็คิดว่าใครที่เป็นคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดครับ
ค่ะสำหรับครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่3ของเมย์ในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกค่ะก็เป้าหมายของเมย์แน่นอนก็คือจะต้องคว้าเหรียญใดเหรียญหนึ่งกลับมาให้ได้แต่ในใจลึกๆก็คืออยากจะคว้าเหรียญทองกลับมาให้ได้ค่ะ มันถามว่ามันยากไหมเมย์ว่ามันก็ไม่ยากเกินไปแต่ว่ามันอยู่ที่ตัวเราเองว่าเราจะสามารถคุมตัวเอง ได้มากน้อยขนาดไหนอะค่ะเพราะว่า2ครั้งที่ผ่านมาเรารู้สึกว่าเราแพ้ในแบบ จุดที่มันไม่ควรแพ้ในเรื่องของมันไม่ใช่เพราะรูปแบบการเล่นมันเป็นเหมือนด้วยจิตใจเรามากกว่าที่เราทั้งคาดหวัง กับตัวเรามากเกินไปค่ะ
ใครคือคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดได้มองใครเป็นพิเศษไหมครับ
คู่แข่งที่น่ากลัวของเมย์อะค่ะเมย์คิดว่าทุกคนค่ะแล้วก็รวมถึงตัวเมย์เองด้วยที่บางทีเรารู้สึกว่าบางทีคู่ต่อสู้ยังไม่ได้แบบโชว์ศักยภาพที่แบบเต็มร้อยขนาดนั้นแต่ว่าตัวเราเองเหมือนเราแพ้ ในการที่ คาดหวังกับผลงานของเรามากเกินไปค่ะแล้วก็ทำให้แบบเราโชว์ได้ไม่เป็นธรรมชาติของตัวเราเองก็คิดว่านั่นคือจุดด้อยของเมย์ค่ะซึ่ง เมย์คิดว่าไม่ว่าเราจะซ้อมมาใน 100% หรือมากกว่า 100% อย่างเงี้ยในสถานการณ์จริงในวันจริงอย่างเงี้ยแล้วถ้าเราทำ ไม่ได้อย่างที่ซ้อมด้วยส่วนหนึ่งอย่างเงี้ยมัน ก็ทำให้เราไม่ได้ประสบความสำเร็จในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกอะค่ะ
ครั้งนี้ยังต้องลุ้นว่าจะมีแฟนเข้าไปเชียร์หรือเปล่าครับอาจจะมีแค่คนญี่ปุ่นหรือว่าไม่มีเลยส่วนตัวเมย์เอง อยากที่จะให้มันเป็นยังไงครับ
ส่วนตัวเมย์เองเมย์ก็ถ้าเป็นไปได้จริงๆก็อยากให้มีแฟนกีฬาชาวไทยได้ไปดูสดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มันแบบมันจะรู้สึกว่าตื่นเต้นแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับในสถานการณ์ที่ อาจจะออกมาในรูปแบบ อาจจะมีแค่ 50% ในของสนามที่ ที่สามารถเข้าชมได้ค่ะ ซึ่งคิดว่าก็คงจะเป็นคนญี่ปุ่นอย่างเดียวค่ะ ก็คิดว่ามันเหมือนแบบ เราเองเรารู้ว่ายังมีคนไทยให้กำลังใจเราเสมอ ซึ่งเราก็จะพยายาม ไม่กดดันตัวเอง หรือว่าไปคิดว่าเราเสียเปรียบในเรื่องของกองเชียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ ไม่ควรอยู่ใน ความคิดของเราว่าเราจะต้องไปคิดมากหรืออะไรอย่างเงี้ย คิดว่าคนไทยให้กำลังใจเราเต็มร้อยค่ะ
ครับโอลิมปิกเกมครั้งนี้จะได้อยู่แต่ในหมู่บ้านนักกีฬาแล้วก็อาจจะไม่ได้ออกไป สนุกหรือไปเดินเล่นที่โตเกียวนะครับได้เตรียมตัวในการ relax ในส่วนนี้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ ตรงนี้เมย์คิดว่ามันก็จะต้องคุมเข้มมากค่ะ ในเรื่องของการที่เราจะต้องอยู่ในหมู่บ้าน บางทีการอยู่ในหมู่บ้านมันก็ยังจะต้อง safety ให้ดีที่สุดเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าใคร มีเชื้อบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งที่ดีที่สุดคือเราก็พยายามที่จะป้องกันตัวเองให้ดีที่สุดในการล้างมือหรือว่าใส่แมสอยู่ตลอดเวลา ซึ่งมันมีกฎที่จะออกมาตรการในเรื่องของการที่เราได้อยู่ในหมู่บ้านอยู่แล้วค่ะ คิดว่ามันน่าจะ safe พอที่เราจะดูแลตัวเองค่ะ
ถามว่าหากต้องเล่นถึงรอบชิงจะมีแมตช์มากกว่าทัวร์ปกติ1แมตช์อาจจะต้องเจอเกมที่ลากยาวตอนนี้ได้เตรียมสภาพร่างกายขนาดไหน ในการรับมือตรงนี้ครับ
ค่ะ จริงๆแล้วเมย์ว่าเราเองน่าจะรู้ดีที่สุดในเรื่องของการฟื้นฟูการกินหรืออะไรเงี้ยอาจจะต้องมีการพกในเรื่องของอาหารเสริมเป็นพวกโปรตีนหรือวิตามินอะไรเงี้ยสิ่งที่เราสามารถ ทดแทนในสิ่งที่เราขาดหายไปได้ในช่วงระยะในการแข่งขันนะคะ ซึ่งมันอาจจะเป็นแมตช์ที่นานซึ่งเพราะว่าทุกคนใส่เต็มร้อยแน่นอนในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกซึ่งเมย์เองเมย์ก็จะต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ
โอลิมปิกเกมครั้งนี้ Badminton ไม่ได้คาดหวังเหรียญกับเมย์แค่คนเดียวแล้วตอนนี้มันช่วยทำให้ลดความกดดันหรือทำให้ผ่อนคลายมากขึ้นไหมครับ
ค่ะจริงๆแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะที่อาจจะไม่ได้มองแค่เมย์คนเดียวค่ะจริงๆแล้วเมย์ก็รู้สึกว่าหลายๆประเภทก็สามารถลุ้นเหรียญได้ค่ะอาจจะไม่ใช่เมย์คนเดียวก็เลยทำให้แบบเรารู้สึกว่าก็ผ่อนคลายในจุดหนึ่งแต่ว่าตัวเมย์เองเมย์ก็หวังกับตัวเมย์เองเหมือนกันว่าเราอยากจะคว้าเหรียญให้ได้ซึ่งตรงนี้มันก็อยู่ที่มุมมองของแฟนๆที่ส่งกำลังใจมาแต่ว่าหลายๆอย่างมันทำให้วงการกีฬา Badminton ของเรามันรู้สึกดีขึ้นที่เรามีหลายประเภทได้น่าลุ้นเหรียญค่ะ
การขาดหายไปของ แคโรลิน่ามารินมีผลยังไงบ้างกับการแข่งขันโอลิมปิกเกมของเมย์ครั้งนี้นะครับ
จริงๆก็มีผลในเรื่องของการแข่งขันบ้างแต่ก็ไม่ใช่ 100% ทั้งหมดเพราะว่า คู่ต่อสู้หลายๆคนก็มีทั้งชนะทั้งแพ้มารินเหมือนกันค่ะซึ่งเราก็ไม่ได้มองว่าเขา คือ 100% ที่จะทำให้การแข่งขันอะไรสายการแข่งขันมันเบาลงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าคนอื่นก็เตรียมตัว ที่จะลงการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเหมือนกันค่ะ
ครับ ในวัย 26 ปีตอนนี้เหมือนเมย์พร้อมทั้งประสบการณ์แล้วก็ ความสามารถ ตอนนี้มีมุมมองหรือว่าความคาดหวังต่างจาก 2 ครั้งที่ผ่านมายังไงบ้างในโอลิมปิกเกมครั้งนี้ครับ
ก็แน่นอนค่ะ ก็ทุกครั้งที่ได้ร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกค่ะ เมย์ก็ยังหวังกับตัวเองด้วยการคว้าเหรียญให้กับตัวเองให้ได้ แล้วก็รวมถึงประเทศไทยค่ะ ซึ่งมันอาจจะเป็นปีที่แน่นอนคือประสบการณ์ แล้วก็หลายๆอย่างค่ะ เราผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกัน เราเอง เราไม่ได้แบบคาดหวังแล้วก็ประสบการณ์น้อยหรืออะไรอย่างเงี้ย เมย์ว่ามันมากพอแล้ว มันอยู่ที่ว่าเราพร้อมมากแค่ไหนกับณวันนั้นนะคะ ซึ่งเมย์เองเมย์คิดว่า ได้ไม่ได้เราก็ต้องทำให้ได้ค่ะ ในการแข่งขันในโอลิมปิกรอบนี้ค่ะ
โอเคเมย์โอลิมปิกเกมครั้งนี้มีเครื่องรางของขลังอะไรที่พกติดตัวไว้หรือเปล่า เพื่อเป็นการสร้างของขวัญกำลังใจเอามาอวดหน่อยหรือว่าได้บนอะไรไหมก่อนที่จะไปโอลิมปิกเกมครั้งนี้
ค่ะ ณ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้แบบว่าบนหรือว่ามีของขลังอะไรที่ติดตัวขนาดนั้นค่ะ ซึ่งเมย์เองเมย์คิดว่าโชคก็คือส่วนหนึ่งในการที่เราจะประสบความสำเร็จ แต่ว่าอีก 90% อย่างเงี้ยค่ะ มันก็อยู่ที่ตัวเราเอง ซึ่งเมย์เองเมย์ก็ ไม่ได้แบบว่ามีติดตัวไว้ตลอดเวลาขนาดนั้นค่ะ ซึ่งเมย์เองเมย์ก็พยายามที่จะสวดมนต์ไหว้พระหรือนั่งสมาธิเป็นส่วนใหญ่มากกว่าค่ะ ก็คือไม่ใช่แบบสายมูเตลูแบบชัดเจนขนาดนั้นค่ะ